เดินหน้าเข้าหาครับตามสไตล์ครับยียินเนืองครับ มวยประเภทเดินหน้าโอ้โหใส่ไม่หยุดใส่ไม่ยั้งครับ จ้วงหมัดขวาไปแล้วครับ
อ้าว อ้าว มันมาอีกแล้วครับเยอะไม่ต้องขายยาเยอะครับ วัดกันที่คุณภาพมาอีกแล้วตอกศอกวางแข้ง
แข้งขวาอัดเข้าไปโอ้โห
อ้าวอ้าวหรือเปล่าเดือดเดือดปุดปุดอีกแล้วคุณมนุษย์แทงอีกทีหนึ่งเอา นี่อยู่กับไซโยกทุบแม่แกกระโดดเตะเลยนะครับ
หาตลอด รอจังหวะออกแข้งมาบอกโอ้โหกระโดดตอกศอก
รู้สึกว่าจะเรียนหนังสืออยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับคุณมารุตครับ
แหม่ก่อนเลยนะครับ โอ้โหหมัด1-2มาเลยครับยียินเนืองครับ
รากมาจากเมืองเกินร้อยโดนกวาด มาครั้งแรกแน่ครับคมยักษ์มภูนาเรายังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาโอ้ยโดนกวาดครับ มาอัคระเต็มหลังโดนกวาดโอ้ย ต้องระวังครับต้องระวังครับแตกเอาอย่าลุดอย่าลุดหลุดโดนศอกโดนเข่า
ยิ่งต่อยิ่งมั่นใจเลยครับทางด้านของยียินเนืองครับอาวุธของคมยักษ์ตอนนี้ยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่โอ้โห
กับ ดูครับยิ่งต่อยิ่งคึกครับยียินเนืองหวดขาอีกแล้ว
เอาละครับคมยักษ์ต้องออก
ผู้บรรยาย ลมจับก่อนเอาลุดมาดูท่าดูท่าดูท่า <laughs> วนไปนั่งกับเชือกเส้นที่3
ไม่มีหรือเปล่าครับคมยักษ์โอ้โหเตะเข้าไปกลางหลังครับ2 เม็ด
โอ้ย ขวาของคมยักษ์ สวยแล้วก็ต้องเตะเยอะๆไม่ใช่สวยแล้วรอให้เข้ามาขอนะครับอยู่ไม่ต้องถามว่าเขาชอบอะไร ประเคนได้ประเคนเลย
เดินตามเข้าไปครับคมยักษ์ครับตอนนี้ครับยกนี้ออกมาเดิน โอ้โหเจอแข้งขวายียินเนือง
ครับ เดี๋ยวมีลูกกระโจนเอาคมยักษ์อาวุธดี แต่ว่าก้าวไม่ลึกเสียแล้วครับโดนสวนเอา
เข้าไป1-2โอ้โหเต็มหน้าคมยักษ์เลยครับแม่ดูเหมือนว่าจะช็อตตื้อๆไปนะครับคมยักษ์เจอหมัดของยียินเนืองเข้าไปเจอแข้งซ้ายแม่จะปล้ำแล้วก็หาตัวไม่เจอนะครับ
ดูยียินเนี่ยครับได้แล้วออกไป ยั่วยวนกวนประสาทนิดนึงแล้วโดนต่อยวางแข้งซ้าย
หลบอย่างเดียวไม่ได้แต้มครับ เจอเกี่ยวล้มลงไปอีก
โอ้ กรรมการยอดเยี่ยมครับช้อนศีรษะเอาไว้ได้หลายคนดูยียินเนืองแล้วอมยิ้มครับ ว่าไม่แปลกนะครับยียินเนือง นี่เป็นฝันใจของคนช่อง8ไปแล้วนะครับดูครับ
นี่ครับแข้งขวานะครับโอ้ช่วงแรกๆนี่คมพยัคฆ์ถือว่าเดินได้น่ากลัวนะครับ แต่พอได้ที่ได้ทางนี่โอ้โห ยียินเนืองก็ลุยแหลกบู๊แหลกแล้วครับนี่ครับตีเข้าไปแล้วก็ผลักเอาคมพยัคฆ์ล้มลงไป เรี่ยวแรงยังมีเหลือเฟือนะครับนักมวยจากเมียนมา ดูลูกนี้ครับโอ้โหต่อยสุดหมัดเลยครับ
แม่วันนี้มาดีเป็นพิเศษครับยีเนือง โอ้คมพยัคฆ์นั้นแข้งดีนะครับ แต่โดนเยอะพอสมควรครับ ไปบางดอกเนี่ยเล่นเอายีเนืองสะดุดสะอึกไปเหมือนกันครับ แม่มอจะไปถีบครับโดนสวนครับดูครับกระโดดต่อยเลยนะครับ ไม่ครับลูกนี้เข้าขมับนะครับ แต่เป็นไปปลายเท้าจับยกแล้วกวาดลูกนี้แหละครับล้มบ่อยๆครับแม่กรรมการสุดยอดครับ จังหวะมุม super save พอดีครับ
The blue corner, Yi Yin from Myanmar.
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์